สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่โรงเรียนกันนะคะ ตอนนี้เราจะมาเต้นกันนะคะ
แล้วก็จ่ายต่อ วันนี้เต้นอะไรมีอะไรบ้าง
เต้นเพลงโดดีดงกับวีลิสคริสต์มาสค่ะ อันนี้คือเพื่อนหนูชื่อเอลานะคะที่มาเต้นด้วย
โอเคครับ
ตอนนี้ผมจะแสดง
เอาเดินกับเพื่อนเดินกับเพื่อนเดิน
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bird looked at the clock. The clock struck two, away she flew. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
เป็นตายักษ์
ซื้ออะไรคะ ไปเลยค่ะเชิญ
เป็นตายักษ์50ค่ะ
อะไรแว่นตายักษ์เหรอ
ใช่ ยักษ์ใหญ่
พี่ปีใหม่ได้อะไรคะ
หนูแรกคูปองจะไปกินขนม ขอดูหน่อย
ไหนใส่ให้ดูสิ
ไหนลองใส่ดิ
จะใหญ่เกินไปไหมคะ โอ้โห
ใส่ขอลองใส่เอ
เออโอ้โหโอ้ตายตาย
โอ้ถึงห้า เป็นเก่า
แต่พี่ปีใหม่ได้บัตรอะไรลูกบัตรอะไร อันนี้กว่าจะได้เต้นนะคะ คุณเต้นใหญ่มากดูดิ เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกัน ไปพาแม่ทัวร์หน่อยเร็วค่ะ โอ้ชะลุ ไอพี่ฟองได้อะไรบ้างเอาแว่นอย่างเดียวเหรอเอาอื่นอีกไหม
Yes sir.
เอาอื่น
ต้องทำยังไงอ่ะ
อ๋อต้องแลกบัตรก่อนแลกบัตรซื้ออะไรคะ
ฮัลโหล
ขนม อะไรลูกอ๋อนักเก็ตจะซื้อนักเก็ตเหรอ โอเคปีใหม่เอาไหมนักเก็ตเอาไหมคะ
ของหนูอยู่ ไม่ใส่เลย
นักเก็ตกินรองท้องก่อนนะลูกก่อนจะได้เต้น เอาซอสไหมคะ อันนี้คืองานโรงเรียนคริสต์มาสจัดโรงเรียนมีอาหารกินด้วย
ตึงปะกินด้วย
มาปีใหม่เอาไหมลูกอะ
ฮะ
เอาไหมล่ะเอาสิลูกนักเก็ตกินดิลองท้องแซ่บไหมแซ่บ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 
ขอโทษค่ะ
เขาไม่ได้กินอะไรมาเลย โอ้โห สักพักลิปก็จะหายไปหมด มาปีใหม่กินสิลูกเอาไหม เอาไหม
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my ABCs. Next time, won't you sing with me? A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my ABCs. Next time, won't you sing with me? A B C D E F G H I J
ทำเจ๊งเลย เออ นะ กำลังจะเต้นใช่ไหมเนี่ย
4,200ค่ะ
ในค่ำคืนนี้นะครับเห็นรอยยิ้มแล้วผมก็พลอยดีใจไปด้วยแล้วก็มันมีความสดชื่นไปด้วยครับคุณผู้ชมครับ
ขอบคุณนะคะผู้ปกครองทุกท่านเลยของชุดนี้นะคะขอกราบเรียนเชิญคุณพ่อไทยที่ฟ้าไทยนะคะพ่อพระรักษ์รัตนานะคะให้เกียรติมอบของรางวัลให้กับชุดการแสดงของป.4/2ค่ะ
ครับตัวแทนของป.4/2นะครับ รับรางวัลที่
เรียบร้อยแล้วด้านขวาลูก
เรียบร้อย
ลงเลยนะคะแล้วก็ขอตัวแทนนะคะลูกรับของรางวัล
เลยนะครับ
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a cow, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had. Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, Tock. Hickory dickory dock, the bird looked at the clock. The clock struck two, away she flew. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the dog barked at the clock. The clock struck three, fiddly dee. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bear stopped by the clock. The clock struck four, he ran out the door. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
ระวังรถนะระวังรถนะ วันนี้เหมือนเรามางานวัดกันอะ
Hickory dickory dock, the bee buzzed round the clock. The clock struck five, she went to her hive.
เราเสร็จงานแล้วตบท้ายร้านป้าปุ้ย
ไปเลยนะอองลี
<laughs>
อันนี้เม็ดมะม่วง
Hickory dickory dock, the hen pecked at the clock. The clock struck six, oh fiddle six.